สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้นะคะก็ พักกินข้าว เอ้ยไม่ใช่นะคะ กินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าลุงยังไม่ได้กินข้าวนะคะ
เฮาน่ะคือเขาขึ้นฮอดเฮาคือดอก
น้อยก็
คนที่บ่เว้าหาเฮาเขาบ่ขึ้นฮอดเฮา
ขอให้เราเป็นคนที่กับเราแม่เนาะ
แม่นี่อีกปีนึงก็เจ็ดสิบแล้วแม่บ่แก่แม่แม่บ่คิด
มันเป็นอะไรที่
ก็มีต้มไก่นะคะ
ถึงอะไรประมาณนี้
มีต้มไก่
เอาละแม่เขามาเป็นไทยให้แม่นะแม่สิไทยกับลุง
หนูหนูบ่มีมือค่ะ ตอนนี้เบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิ
หนูจับสองกล่องอยู่
ลุงพลจะกดรถเขาจะไทยกับจับ
เอา
เห็นว่าเป็น
จักแล้วครับผมก็บ่เป็นที่เดียว
แต่เป็นกอกความได้ลูกนี่
เอ๊ะเห็นว่าเป็น
นกยุงกดให้ยายนะ
พี่แอน
กดให้ยายหน่อยก็รอแต่ว่าลุงพล
พี่แอนกดให้ยายหน่อย
พี่อ๋อเคยได้กินบ่ต้มไก่ใส่มะกอกนี่
ถ่ายรูปกับลุงพล
ต้มไก่ใส่มะกอก
เลยครับ
นี่แหละนั่นแหละต้มไก่ใส่มะกอก
ให้ตัวแตกจ้าโอ้นะครับ
ต้มไก่
หนึ่งสองสาม อ๋อหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
จ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆ
น้ำมันจัดให้หรือเปล่าครับจัดน้ำจัด
โอ้ลุงโอ้ย
ตำบักชมตำบักหุ่งเขาให้ตำมา
พี่อ๋อจู
มา
ตำมาแล้วตำมาแล้วยกมาแล้ว
อาจู
ถ้าไม่โทรบอกไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆนี่
จุจุ
เพราะว่าเขาซอยหมดแล้วทีแรก
โอ้
จู
คนซื้อมาไม่ดิคนซื้อ
เข้าเข้า
แบ่งแบ่ง
ไม่จานเดียวก็ได้จูครับ
เอาก็ว่าว่าแฟนสิมานำบ่มา
ได้ ลุงต้องจูจู
บ่ได้มาเพื่อขายของเดี๋ยวสิสั่งอยู่
เอาซ่อนคือว่ามาจะคักเข้า
นี่เด้ซ่อนนี่
อันนั้นแจ้จุมั้ง
รอพร้อมกันก่อนครับพร้อมหน้า
รอที่มันก็แกะมันรู้ผมอ่ะ น่ะก็โอเค ถ้าผมก็โอเค
โอเคนะคะ
ขึ้นมาเลยเนาะ
มาขึ้นมากินมากินนะมากิน เอากอก
ไปเห็นนั่นมา
โอ้
โอ้ยบ่ได้เขาเว้นมื้อนี้
ขึ้นมาเลยค่ะ
จ้าจ้าเอาก่อนเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงครับพี่มานากินข้าวยังไม่หิวก็ได้ยินว่าไม่หิวครับ
ป้าแต่ไม่ได้มาค่ะ
หาก่อนเนาะเดี๋ยว
นี่โคตรขึ้นมันมันอยู่ไหนล่ะบัดนี้
แม่รู้สึกยังไง
ถ่ายรูปให้แม่ของ
จ้า
เหตุการณ์แบบนี้
โอ้ยแม่ก็จังเตจังเตเรา
เนาะมันเป็นอะไรที่
ใช่
เราไม่ค่อยจะให้มันเกิดนะเนาะ
ยังไงมันเกิดแล้วมันเกิด
ไอ้อันเพิ่นถ่ายให้แม่
ดีใจจังนึง คนมาส่งมาหยังก็ดีใจอยู่ที่แรกแม่ว่าสิเหมารถไปหับเอา ว่าสิไปมื้อคืนนี่
เมาหยางไปเอิ้นเอาเงินก็ได้โต
วันนี้ลุงพลพลว่าโอ้ยสิไปส่งดอกคุณยายว่าซั่นจังว่าดีใจเมื่อวานนี้ยายก็ซอก
ไม่โทรหาลุงพลแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้ยายซอกเรียเบาหวานขึ้น
ขึ้นเท่าใดล่ะ
มันเต่าอะไร
ขึ้นแล้วบ่ได้ล่ะ
ฮอดสองร้อยเอาจานมาเลยลูก
เอาเจ้าก็เข้าห่มใช่ไหมเดี๋ยวก็จะเป็นลมอีก
ผักเนาะ
โอเคนะคะ ได้เนาะป้าแตนไม่ได้มาเนาะ
เพิ่นเป็นคนที่
โอ้ย
ขั้วเราคนหาย
ลุงกิน
ลูกให้เต้ากินมันขาดคนไปจะคนเรียกอยู่จังไหนกินจังไหนความคือ
นายกมาทางผมนี่นะผมจะกินนี่นะ
นี่
มีผักแม่ขึ้นมาแม่มากินข้าวซะก่อน
ไปละค่ะ
มากินน่ะละ
กินซ่าไม่เชื่อยาก
อันน้ำอยู่กับที่ก็สะอาดดีหรอก
ลูกยกไปลูกนี่ต้มไก่ใส่บักกอกบ้านพวกเจ้าเคยได้กินบ่นี่
ยกแยกมาก็ได้ลูก
ไหนแล้วเด็กแค่
อันอันแก้วจุ
ลุงเจมส์ทำไมพาหลงทางจังเลย ฮะ ยังไง ลุงจิมไม่มีคำพูดใดๆเลยเหรอ เป็นเอกลักษณ์ โอ้ย
ไอ้ทีมพาไปไหนเนี่ย
ไม่มีคำว่าแต่งเติม
อ๋อไม่พูด ไม่มีคำพูดนะคะ
หิวหิว
หิว โอ้
กินลูกกินกินไข่มันไม่ดีเอายกเขาแน่นี่
เดี๋ยวจะไม่กด
พ่อมาพ่อเอาละบ่
กินไหมลูก
ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะกินข้าวก่อน
เอาขึ้นมากินขึ้นมากิน
มีต้มไก่นะคะ แล้วก็ส้มตำนี่แล้วก็มี
ลูกของพี่ยกของให้ลูกยกของให้เพื่อนลูก
ขนาดลุงพลรอคือหยังนี่
รอคือคนไหนล่ะสิไปรอคือหยัง
มาพ่อ
เออ
ครับผมนี่ครับ
เอาถ่ายลุงพลซื่อๆให้แม่นะ
อิ่มแล้ว
ก็มีปริศนาได้ไหมรอ
ไปกระทายให้ให้ยายหน่อย ไม่มีมือ
รอคือคนนี่แหละกินไหมลูกเอา
เอาไปกินแม่
หมดแม่ใหญ่เลยเด้อบ่ก็ได้
สวดบ่แซ่บหิวเข่ามันบ่หน่อย
ต้มไก่ไป
เอา
นิกกี้นิกกี้
ตักเอาในอาตักเอาสวยไปให้เนี่ย
เขาเขาเตะแบ้งไว้แล้ว
โอ้พี่โจ เป็นอะไรนะเป็นเสือเหรอ
แต่ว่ามีผัก
อาหารป่า
บ่หาผักมาแล้วช่วงเที่ยงมาซื้อมาเนี่ย
เยี่ยมครับ
คนละเขามาเอาจานมาอีกสักหน่อยก็ได้
ไปแล้วเด้อถ้าเห็นลุงพลซื่อๆสิไปให้แล้วบัด
พ่อเราไปแล้วเขาสิซื้อให้จักกุ้ง
บ่พอแล้วบ่มีกินก็บ่กินหรอก
บ้าได้แม่กินนี่บ่กินเหล้ากินเบียร์ได้แม่
บ่ผู้นี้นะผู้นี้ผู้นี้ผู้ที่ไปสวนยาง
บ่ ลาบ่ยากมันสิตั้งเสาไฟบ่ได้
ยังกรีดยางอยู่บ่ครับตอนนี้
บ่แม่สิไปเสาไฟแม่มันล่มแม่แล้วสิไปตั้งไหมแฟนไปตัดไม้ถ่ายแล้วแล้วอยากเห็นลุงพล
แล้วนี่แก้วใครอ่ะเนี่ย
อันผู้คนจีบแต่ยางง่ายหั่นล่ะยางสิบกว่าปีขึ้นไป
ใบมันเกี่ยว
นี่นะคะ กินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็บ่
โอ้ พี่อ๋อ
หน้ามาบอก
อ่าจัดเลยค่ะ
หดแล้วบ่ไม่น้ำหดแม่
คุดอันไหนครับ
เขาได้เขาซื้อรถเท่าไหร่
คุดบาดาล
โอ้สูตรเลยค่ะโอ้ย
หัวเล็กน้อยแต่ว่าครับ
เออพี่ไอ้คั่วให้สุกหน่อยได้บ่จ้ะ
ไปขวดนี่ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นเล่นโทรศัพท์นี่จ้างทำ
คั่วให้แน่
สักที
กวางนะ
ป่วยคนนี้คน
โบไทยนี่
เฮ้ยลุงพลก็รอไป
ก็พี่อ๋อนะครับ
โอ้สุดยอดครับ
โทรมาบอกตั้งแต่
โบเหลือง
ร้อยกิโล
เนื้อดิบซื่อๆมันบ่เหลืองได้ล่ะ
จุจิ้มจุจ้ำก็จุก็จ้ก้อยลุงพลเพิ่นบ่กินบ่ดิบดิบ
บ่กินจ้ะลุงบ่กินดิบ
ก้อยเนื้อ
ลุงลุงมากินเนื้อดิบ
บ่ว่าก้อยน่ะลุงพลบ่กินบ่อะไรบ้างลุงพลไม่กินเนื้อดิบ
ต้มไก่ใส่
ใส่ปลาขามใส่ขาอ่อน
อ๋อใส่ปลาค้างราคา
เอาคือตักมาหาเพิ่นสวยน้อยแท้ที่ได้ยกไปหา
ปลาอันนั้นหัวไก่ตัวเนาะ
ผู้ใดตัดผมให้เจ้าอยู่
ยกไปอีกนะ
อันนั้นปีกบอกอันนั้นปีกนะคะ ปีกทอดจ้า
แซ่บบ่ต้มมัน
โอ้โทรศัพท์สองมืออยู่
ยายเอ็ม
โทรศัพท์
ต้มไก่ใส่ประกอบแซ่บบ่
สุดยอดเลย
ไปไล่บ้านเห็นไล่หมองเด้
ใส่ข้าวอันนี้นะแกงหวาน
เป็นจังไดมาบ้านทั้งโซ่โซ่ก็โซ่เสโซ่สิฮอดว่าติ
โซ่พิสัยวิทยาคม
ของเจ้าแก้วไหน
ของค่อยแก้วสั้น นี่นี่ของหนูแก้วสั้น
ตรวจเลย
ลุงมีแล้วลุงได้แล้ว
ลงพวกเป็น
เอาเราอยู่แถวนี่เนาะ
บ้านตัวข่อยกับบ้านพวกเจ้าผู้ใดจะเริ่มก็กันถามแล้วบัด
บ้านเจ้า
โอ้ยบ้านเพิ่นก็อยู่ทั้งคู่อยู่เนาะ
บ้านเจ้าแล้วนี่อันนี้หลายเท่าครับ
บ้านเฮามันก็บ้าน
ตามหาอยู่นะไม่ใช่เนาะ
อยู่อำเภอใดก็
ตามหาอยู่เนาะไปข้างนอกนะไม่ใช่เนาะหายไปหลายวัน
ลุงพลอยู่อำเภอใดก็
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
หลวง
ลุงจิมปิดให้หนู
แต่ว่าบ่ได้